สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างฟังก์ชันสำหรับในใช้ในการสร้าง checkbox list ที่ได้ข้อมูลมาจาก array นะครับ มันเป็นยังไง เราต้องมาดูกันครับ เราเราลองมา สร้างชื่อฟังก์ชันทดลองกันดูนะครับ ก็คือว่าเราต้องการสร้าง checkbox แบบเป็นรายการเลยทันที โดยรับข้อมูลมาจาก array นะครับ แล้วก็จำลองข้อมูลมา เอาละครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วกัน เอ เอ ครับ สี่ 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 ครับ ครับ สมมุติถ้าเราจะต้องการเอาข้อมูลใน array นี้ไปทำเป็น checkbox list array เราจะทำยังไง สมมติถ้าพารามิเตอร์ที่ส่งไป จะมีอะไรบ้าง พารามิเตอร์ พารามิเตอร์ที่จะมีก็ควรจะเป็น <coughs> name ใช่ไหมครับ แล้วก็ อืม ก็คือข้อมูลเลยครับ ก็คือ array ที่เราจะส่งไปให้ เพื่อสร้างเป็น checkbox นั่นเอง เราลองมาดูกันครับ มาออกแบบการทำงานกัน เริ่มต้นให้เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ name ครับ array จะทำยังไง กระบวนการ ก็ประกาศเป็นว่างเปล่าก่อนแล้วกันครับ <coughs> ทีนี้เราก็วนลูปกัน ลูปแบบ for each ครับ as row แล้วกัน ก็ checkbox เปลี่ยนชื่อใหม่ครับให้มันสั้นๆ Name value เตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ส่วนของ value นั้นจะเป็นยังไง เอาส่วนของ value ก่อนนะครับ เอาเอา name สิ name เท่ากับ key ใช่ครับ get key จาก row และก็ใส่ลงไปเลยครับ name value ก็คือ row นั่นเอง ต่อด้วย br ขึ้นบรรทัดใหม่ เราก็จะได้ checkbox เป็นรายการเรียงกัน แต่จากนั้นเราก็ return ตัว checkbox list ขึ้น เพื่อออกไปทดสอบครับ ครับ มาดูผลลัพธ์กัน <coughs> เดี๋ยวนะครับ เรียกใช้งานเรียงครับ เรียกแล้ว มาดูผลลัพธ์ครับ ครับ ได้มาแล้ว แต่ตัว text ที่ใช้ในการอธิบายหายไป อืม where ส่วนของ text มาอยู่ข้างใน value แทน เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันอ๋อเราต้องเปลี่ยนโค้ดใหม่แล้วครับ คือ เอางี้ดีกว่าครับ ส่วนของ key แล้วก็ value key เราจะมาไว้ที่ ที่ตรงนี้ครับ ลบทิ้งครับ และส่วนของ value เราจะไว้ตรงนี้ เอาล่ะ น่าจะได้แล้วนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันครับ ครับ แล้วก็ได้ checkbox ออกมาแล้ว องค์ประกอบของมันก็จะมี value ที่อยู่ภายในที่ได้มาจาก array นะครับ ส่วนที่อธิบายภายนอกก็จะเป็นส่วนของ value นะครับ ส่วนเอาไว้แสดงผลให้เรารับรู้เฉยแต่ค่าจริงๆนั้นก็คือตรงข้างในนี้ครับ ครับ เราก็ได้ฟังก์ชันสำหรับการสร้าง checkbox list ที่ได้ข้อมูลมาจาก array ในการมาทำ checkbox ครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ในต่อไปจะเป็นการสร้าง checkbox list ที่ได้ข้อมูลมาจาก database ครับ ทำยังไงนั้นต้องรอติดตามชมกันครับ แต่ในเรื่องนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ